เนี่ยไอ้แชมป์ไม่เล่นบ้างอ่ะ นี่เอาห่วงยางให้ดู ห่วงยางให้ ไปเล่นนะไปเล่นสระ
ใครมีใครมี โอ้ใครมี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  เป้เป้เป้ดูนะเป้เป้
เอาห่วงยางให้
เป้เป้เป้ ทำเป็นไหม ตั้ง
ไม่รู้
อืม
ว่ายว่ายไปเลย
อืม เอา พี่ปั้นไม่มาเล่นกับน้องเป้นะเนี่ย
ตรงนั้นเป็นปะ
พี่ปั้นมาเล่นกับน้องเป้นะมาเล่นฝั่งนี้นะเล่นกับน้องเป้นะ
แล้วก็
เห็นไหมเนี่ย เล่นกับน้องเป้มันลอย มีเสื้อชูชีพเสื้อลอยอยู่แล้ว
เพื่ออะไรที่
เห็นไหมเป้ไปเองเลยทีเนี้ย เออ
เอ้า
ไปเองเลยทีเนี้ย ปล่อยเลยแม่เดี๋ยวเขาก็ลอยเองให้เขาลอยเองลองดู ตอนนี้เขา เอาลงน้ำเลยเนี่ยปั๊บเดี๋ยวก็ช่วยตัวเอง <laughs> ช่วยตัวเองปีนขึ้นไปแล้ว <laughs> พี่ฟันลอยแล้ว
เออนั่นดีขาเลยดีขาเลยดีขาเลย ขากินน้ำ เออ ดีขาแล้วก็ตกไปในขวดน้ำแบบนี้
นะครับ
เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วนะครับ
เอาไปในขวดน้ำอย่างนี้
ว่ายไปเลย ตุ่ม
พี่เขาดันให้แล้วพี่
ตุ่ม เอาว่ายไปเลยตีขาไปเลย ตีขาไปเลยเออตีขาไปเลย
พี่ทำเป็นนะเนี่ยพี่ทำเป็นนะเนี่ย พี่ทำเป็นนะเนี่ย
ตีขาไปเลย ขาไปเลยเออ
เนี่ยปล่อยดิ เนี่ยปล่อยให้เขาลอยเองดิ
นี่เองลองนอนบนห่วงยางดิ
เนี่ยปล่อยให้เขาลอยเองเลยแม่ ปล่อยให้เขาลอยเอง
จับนี่ไง
เนี่ยน้องไปเล่น
เนี่ยปล่อยให้เขาลอยเองแม่
น้องเล่นนะ
แต่ว่าไปเองเลย ขา
เนี่ยเขาจะดีดขาดีดเลยเขาเอง เฮ้ย เขายกมือขึ้นทำได้แล้ว
ไปแล้วพ่อ
ไอ้ที่เขาว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ ไอ้เหี้ย อยู่นั่นน่ะ
ข้ามฝั่งแล้วข้าม ฝั่งแล้ว ข้ามฝั่งแล้ว โอ้สระนั้นหนาวไง
สาพี่ปั้นมันหนาว
เมื่อกี้ขึ้นห้องมา แล้วเดิน เดินมาแล้ว ตอนที่ข้าลงมาไปเจอ นั่นก็เดินมาเจอเรา
ไป ว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำมาแล้วพ่อ ไปมาหาพ่อ
ไปครับว่ายมาเลยพี่ปั้นก็ว่ายมาเหมือนกันพี่ปั้นก็ว่ายมา
เป็นแบบนี้
ว่ายไปแล้วพ่อเว้ย
เอาไม่เป็นไรเราจะได้ เอาพี่ว่ายได้ตัวหนึ่ง พี่ว่ายน้ำได้ตัวหนึ่งไหม
แล้วคืออะไรเขาว่า
เดินอย่างเดียว
นี่น่ะ
เอาพี่ปั้นก็ลอยได้แล้ว
นี่ก็ลอยได้
น่าเด้อ ปล่อยนานๆปล่อยนานๆมันลอยเอง เอาพี่ปั้นลอยมาหาพ่อดูดิ พี่ปั้นลอยมาหาพ่อดู
เป้ลอยไปแล้วครับ เป้ลอยไปแล้ว เฮ้ยพ่อตีน้ำแล้ว ตีน้ำแล้ว
ตีน้ำช่วยตัวเอง
ตีน้ำแล้วพ่อ พ่อ พ่อ พ่อตีน้ำแล้ว